ปลายา อยู่กระบี่ ใช่ไม่โทรไปงอ หนุ่ย หนุ่ย หนุ่ยโทรไปแล้ว แต่ไม่ได้คุยเขาเลย มึงเติมตังค์กี่บาท50 บาท พอหนุ่ยเติมตังค์50 บาทถึงหนุ่ยโทร พอ หายเหนื่อย พอมันรับพอมันรับถึง เหนื่อยว่าฮ่า เฮ้ฮ่าฮ่า ฮ่าพอทำท่าที่โลตูดตูดตูดพอน ก็หมดได้แล้วนะ กันนาอยู่ครึ่งจะบวงว่างอีโหล ลำบากแล้วนะ หายเหนื่อย โอ้ยกูได้แต่นี่กว้างนะ ปีตุลาทับกันนั่นแหละอยู่ปนานาน ปีตุลาทับกันเลยก็ไม่ใช่ธรรมดา ชายรุ่นน้อยน้องเชื่อย อยู่ตูด ตูมูกไม่ใช่รูตูด รุ่นตูมูกมันกูยังกันแล้วเนี่ย ตูมูกนุ่มมาย่างปุกเลยนะ เบอร์ไรของมึงอะช่วยเดี๋ยวปีล่วงจดไว้มั่งปฏิตุลา ให้นุ่นไปจดเบอร์ช่วยไปที่ เห็นไหมแกยังรัดจดกับว่ารุ่นเหมือน แต่นะแกไปจดไว้มึงตามนะกูไม่ตามไม่รู้กว้างกู กูจะไหน เบอร์ไรน้องช่วยของมึง ของไหน ชุน ไอ ชุน ชุนชุน ชุน ชุนชุนครบแล้วเด็ก10 ตัวไม่จ่ายมันอังอ๋อ ไม่คุณนึกว่าครบแล้ว ครบพรือ ไม่ครบที่ ถ้าแต่ทุนเลย มันโลกไอ้คนได้น้อยแล้ว จดเอินตา ชุนเลยน้องช่วยชุน ชุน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 8 8 8 4 4 4 4หายเหนื่อย 4 4 4 1 1 1เจ๋งกว่าบ้านมึงกูจดไล่ไปเลย ไม่เตะจดแล้วกามาเจ้าตา เบอร์แล้วแกจดก็ตั้งว่ารุ่นเลย เพิ่มน้อยกว่าไป
กูเห็นก็เขียนไว้แล้วว่าชาร้อน15ชาเย็น20ตั้งไอ้เย็นนะตุกประมาบาทกูไม่ซื้อ เราคนใต้เนี่ยเราโบเนี่ย เข้าใจผิดอีตาย ว่าแต่เพื่อนตัวเองแกงอีตายโองเลย ไปโรงพยาบาลรามไม่ต้องหมอใจจังน้ำหนักเอาเกือกขึ้นตังจังน้ำหนัก หมอถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่ต้องว่า4 กรัมครับ แล้วเอาเกือกไปจังซอยมันเขียนไว้เองอ่ะกรุณาถอดรองเท้าช่างอ่ะ มาโตครูปือโตก พยาบาลนั้นตั้มลุงน้ำหนักเท่าไหร่กว่า4 กรัมครับ น้ำหนักลุงไม่ถึงเกณฑ์นะกูลบล้นว่าพ่อกูไปลาวจังลาวได้ต้องโหลเลือใช่ใช่ก็บอกไปเร็วๆนี้ แค่ใจกลายไม้จำใจตายรู้ กูเหมือนโยกับโบนี้จำใจรู้ ยังไม่กลับมาจะรู้ ให้แกมึงว่าเหมือนเพื่อนได้ไหมกูก็ลง ไอ้เพื่อเปลกๆอ่ะเยอะ กูเกลียดตั้งสองคนเลย ดูเปรตอะไร กูว่าปะนี้เคยว่าย้อยว่าคุณ ร้อยแบบนี้กูเลย
นี่เป็นสมาคุณใช่ไหมครับแต่ว่าคุณแต่ว่าตัวเพราะมาวันนี้ไม่รับคุณใช่ไหมครับ
ไอ้ร้อยเขาว่า
มาผมถามว่าคุณใช่ไหมครับแต่ว่าคุณแต่ว่าตัวผมรับวันนี้ไม่รับคุณใช่ไหมครับ
ไปได้ปุ่นกูมาโอเคไหม ขนาดแรงอย่างเล่าเลยขับรถดูปุ่นน้อย
บริการชับไว้ตัญญาบุตรซ้ำกับบริการกันนี้ส่งไกลๆได้ทุกทีครับ คุณนี่เป็นทหารนะครับ
ทหารครับ
คุณจะไปไหนไม่ทราบ
ผมจะเดินทางไปประกาศกล้อง
โลต่อไดครับ
ไอ้ไร
ประกาศข้าวครับ
ไม่จ่ายเล่า คือว่าผมเดินทางไปประกาศก้าวประชาสัมพันธ์
มาขายได้ไหมกันประกาศข้าวโล3,000นะ บ้านเรา60 บาทก็ขายกันลาดปิด
ไอ้ไรนะ
ไม่ทราบมาคุณไปกี่คนไม่ทราบครับ
ไปจ้องคนกับมีผมและกาไอ้บองล่า
วันนี้ตุกอู้ไปกันนะครับ ไอ้ปาดก็ไปเรียกว่ามวนใส่จาหน้ารถครับ
ไอ้บองล่านี่กูนี่ไม่ใจอู้ กูจอม่อมจ้ะนะ กูเจอบองล่า การถยาไอ้แป้งแรงน้องเออ นะ
กับการรถไม่แพงกับผมคิดคนละ100ต่อ1 วัน
วันร้อย
ครับเป็นไปกี่คน
ไปจ้องคน
ถ้าไปสองคนกาต้องใจ300เพราะว่าผมคนหนึ่งกัน
อ๋อ ไอ้ไร แล้วว่ามึงเจ้ากล้องรถ
แล้วจะไหนผมไปไหมเนาะ
อ๋อ ทำไมไปเหลือก้อยครับ
ถ้าไอ้ผมไปกันกันตามกับ3 คน จนนับไปครอบตา เรา3 คนกันตาม300เพราะว่าคนละ100
ไอ้ไร